絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะไอแฮมโอโรโอเคครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีเข้าสู่รายการ GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีโกติดา Sword Art Online ทุกคนด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม Sword Art Online Integral Factor เองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ สามสิบห้า แล้วนะครับผมเนาะก็แน่นอนสำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทางผมก็ได้ทำการเปิดตู้ของวันเกิดเจ้าอลิจังหนิงนะครับผมเนาะก็เรียกได้ว่าไม่เกินแดกอีกเช่นเคยนะครับผมโอ้ยเรียกได้ว่าช่วงเดือนเมษายนนี่คือผมดวงดีมากเรียกว่าเป็นเดือนแห่งของ GGwowGOTV ก็ได้นะครับผมเนาะคือไม่คือผมไม่รู้แล้วมันเป็นเพราะอะไรคือปีนี้คือปีเนี้ยของเดือนเมษายนคือผมดวงดีรัวๆเลยท่านผู้ชมโดยเฉพาะไอ้เจ้าเกม Sword Art Online เนี่ยทั้งวาเลียมและ Integral Factor คือดวงดีรัวๆเลยท่านผู้ชมซึ่งแบบเฮ้ยวันนี้วันอะไรวะเนี่ยคือออกสีเทารัวๆเลยท่านผู้ชมซึ่งเฮ้ยแปลกมากเลยแล้วก็แล้วก็ตามที่เห็นแล้วคือผมได้ skill เจ้าอลิสอัศวินมาผมก็ไม่รู้ว่าเออ skill นั้นนะมันเป็น skill ปีไหนซึ่งผมลองเดาว่าอาจจะเป็นช่วง skill ช่วงอ่าหนึ่งปีไม่ไม่ใช่ burst skill นะแต่ผมผมลองดู skill แล้วน่าจะเป็นช่วง skill หนึ่งปีเอาไว้ง่ายคือถ้าผมลองเดาเลยๆเดาลองเดาเลยๆนะอาจจะมาช่วงที่มันเพิ่งเอาของ Sword Art Online Alicization เข้ามาในเกมเพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ว่ามันเคยมีครั้งหนึ่งที่มันเอาซีรีส์ของ Sword Art Online Alicization นะเข้ามาในเกมแต่ประเด็นคือตอนนั้นผมผมผมอยากเล่นนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนั้นโทรศัพท์ผมค่อนข้าง กาก <laughs> โทรศัพท์ค่อนข้างกากเล่นเล่นไม่ได้ นะครับผมเนาะก็กลายเป็นว่าอ่าเฮียกว่าจะเล่นได้คือนู่นซื้อโทรศัพท์ใหม่เรียบร้อยนะครับผมเนาะเรียกว่าตั้งแต่ที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ปุ๊บคือผมเล่นแบบตลอดชีพตลอดชาติเลยก็ว่าได้นะครับผมเนาะก็แน่นอนสำหรับ part ที่สามสิบห้าก็ใครที่จะไปดูก็ฝากรับชมด้วยละกันนะครับผมเนาะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันก็เหมือนเดิมนะผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันเนาะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยละกันเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่ของช่องเราแล้วก็เพื่อที่จะได้พลาดทั้งคลิป live stream นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็คำเตือนถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีการหายใจดังพูดผิดประการใดหรือระหว่างพูดลิ้นพันกราบขออภัยทุกผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมจะมาพูดคือต้องบอกกันเลยนะครับว่าสำหรับคลิปที่ผมอัดอยู่ตอนนี้เป็นวันเดียวกันที่ผมอัดคลิปเจ้าอลิสวันเกิดด้วยท่านผู้ชมอ่า จำที่ผมเคยสัญญาได้ไหมครับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเปิดตู้วันเกิดเสร็จเดี๋ยวจะมาเปิดตู้คณะตลกต่อซึ่งตามสัญญาครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้ skin ชุดคณะตลกต่อท่านผู้ชมโอ้ นะครับเรียกว่าคืออันนี้คือผมอัดวันเดียวกันนะด้วยความที่ว่าตอนนี้เพชรผมเหลืออยู่ครับผมประมาณ พันเจ็ดร้อย นะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดเลยนะครับผมเรียกว่าคือผมบอกเลยเจ็บคอแน่นอนนะผม เจ็บคอแน่นอนวันเดียวคืออัดสองคลิปเลยก็คือของอลิสวันเกิดและชุดคณะละครสัตว์ไม่ใช่ไม่ใช่คณะละครสัตว์ชุดตลกนะครับผมแต่ว่าวันที่ผมลงจะเป็นคนละวันนะก็คือเดี๋ยว จะลงคลิปของอลิสก่อนแล้วคณะตลกค่อยลงที่หลังเพราะว่าเดี๋ยวจะถ้าเกิดลงพร้อมกันปุ๊บเดี๋ยวท่านผู้ชมจะ ดูไม่ทันอีกอะไรมานี่ก็เลยแบบเออค่อยๆลงดีกว่าในความด้วยความที่ผมเป็นคนที่ค่อนข้าง ลงคลิปช้าเนาะสำหรับ Integral Factor นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยท่านผู้ชมก่อนที่ตอนก่อนที่ คอผมลิ้นผมปากผมตะจะติดชา นะครับผมเพราะคือด้วยความที่ว่าผมเป็นคนผมเป็นคนที่ค่อนข้างพูดเร็วแล้วทีนี้คือ ถ้าเกิดว่า เบรกกระทันหันนะ ผมจะทำตัวที่แบบทำช้ามากเช่นเวลาพูดคือพูดลิ้นพันแบบอุโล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 แบบพูดแบบพูดเร็วมากแบบพูดแบบพูดแบบไม่รู้เรื่องอะ อะไรมานี้นะครับผมเนาะอ่ะมาฮะ skin คอนนอตลกซึ่งผมหวัง เจ้าคิริโตะเอโซอยู่แล้วเพราะว่าผมอยากได้คิริโตะแล้วแน่นอนสำหรับใครที่เคยเล่นเกม Sword Art Online One to Down น่าจะเห็นไอเทมชิ้นหนึ่งคือเป็นไอเทมที่ตัวละครยืนอยู่ด้านข้างแน่นอนนะครับว่าการที่ Integral Factor เอาระบบนี้มาผมไม่รู้ว่าระหว่าง Integral Factor กับว่าเรื่องใครมาก่อนแต่ผมคาดว่า Integral Factor น่าจะมาก่อนคือมันเอาตุ๊กตาอยู่ด้านข้างแน่นอนว่าวาเรียมโทดาวทำเหมือนกันครับ <laughs> ทำเหมือนกันตรงที่ว่าเอาตุ๊กตาอาสนะหรือคิริโตะหรือ น้องยุยเนี่ยแม่งแม่งอยู่ด้านข้าง แล้วประเด็นคือเกมมันก็ยิ่งแหลกนะ แล้วมึงจะไปเพิ่มฟังก์ชันทำเหี้ยอะไรวะ คือถ้าเพิ่มฟังก์ชันอ่ะมึงเพิ่มฟังก์ชันแค่เปลี่ยนสีชุดก็พอเอาจริงๆมันไม่งั้นคือมันแหลกกว่าเดิมเอาจริงนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ในตู้ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมสำหรับตู้ของ คณะตลกนะครับผมเนาะก็จะเริ่มขายตั้งแต่วันที่หนึ่งขออภัยครับเริ่มตั้งแต่เออเริ่มขายตั้งแต่วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดของมีนาคมเวลาสี่ทุ่มจนถึงวันที่สามสิบเดือนสี่เวลาประมาณบ่ายสองห้าเก้าอ่ะที่นั่นที่นั่นเรารู้ว่าตู้เนี้ยมันจะไปตอนที่สามสิบเดือนสี่ เวลาประมาณบ่ายสองห้าเก้าบ้านเรานั่นเอง นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดก่อนเลยละกันว่าเป็นไงนะครับผมเนาะอันนี้คือชุดผู้ชายซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้หวังเรื่องชุดนะผมหวังไอเทมด้านข้าง <laughs> เพราะว่ามันมันค่อนข้างน่ารักดีนะครับผม อ่าอันนี้คือชุดคิโตะมีมีสีสีนะสีดำสีแดงสีฟ้าและสีเขียว อาสนะก็เช่นกันครับผมมีสีแดงสีม่วงนะครับผมสีเขียวสีเหลือง อ่า โอเคอันนี้คือชุดนะครับผม นี่จำจำไว้นะสิ่งที่ผมหวังคือ ตุ๊กตาคิริโตะและตุ๊กตาอาสึนะนะครับผมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดเลยละกันนะครับว่าเราจะได้ อะไรมาบ้างถ้าเกิดได้ชุดคณะตลกก็ดีเก็บว่าเป็นคอลเลคชันเฉยๆเพราะว่าชุดมันเป็นสีดาวเนาะและ แน่นอนครับว่าสำหรับตู้นี้ ไม่ได้เป็นตู้การันตีสีดาวเด้อ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ดวงนะครับ อ่ะถ้างั้นก็ไปครับ ประทับเพชรของฉัน มาครับ step ที่หนึ่งได้อะไรเอ่ย สีฟ้าอย่าบอกว่าเป็นกระตุ๊กตา เอ้ยได้กุกาคิริโตะว่ะ <laughs> อ๋อตุ๊กตาพวกตุ๊กตานี่เป็นเป็นระดับ class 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 ต่ำสุดใช่ไหมน่ะ อ๋อคือเอาง่ายๆทั้งทั้งกันเอาเข้าใจละเข้าใจละถ้าเกิดเป็นหมวกตุ๊กตาเนี่ยจะเป็นคลาสสีน้ำตาล แล้วถ้าเกิดเป็นกางเกงจะเป็นคลาสสีเทา ถ้าเกิดเป็นชุดคลาสสีทองโอเคโอเคอ่ะ step ที่สี่ครับไป อันนี้คืออันนี้คือน้ำอยู่นะ อ่ามาแล้วชุดที่หนึ่งครับไปชุดใคร เอาว่าดูไอพีมาว่ะทุกผู้ชม อ่าชุดผู้หญิงไม่เป็นไรอ่ะไป step ที่ห้าครับเฮ้ยดวงผมยังอยู่ว่ะท่านผู้ชมยังเช่ เฮ้ยดวงยังอยู่ว่ะ อ่าคิโตะสีดำอ่าชุดที่หกไป สีทองอีกแล้วเฮ้ย เช่สีทองสองใบ อ่าชุดผู้ชายเอาแปด เฮ้ยดวงมาว่ะ เออเก้า คิโตะไม่มาเอ้ยไม่อาสนะไม่มาเลยว่ะ นี่แต่คิโตะ ครบครบสีแล้วมั้งเนี่ยสิบ <laughs> ไอ้เกี้ยครบคอลเลกชันแล้วมั้งเนี่ย สิบเอ็ดครับไปปิดท้ายด้วยอะไรเอ่ย ทองหรือเปล่า เอายังเหรอ สงสัยนับผิด โอเคเรียบร้อยนะครับผมสำหรับชุดคณะละครสัตว์สูตรตัวละครที่เป็นตุ๊กตาเราได้มาสูงสุดก็คือคิโตะคุงครับอา <laughs> อาเซน่าไม่มาเลยแล้วประเด็นท่านผู้ชมสังเกตดี ไอ้เคียมาคนทุกชุดเลย <laughs> น้ำเงินแดงดำเขียว <laughs> มาครบทุกชุดเลยแล้วก็แน่นอนนะครับว่ามีชุดคณะละครสัตว์ด้วยไอ้เคียมันจริงๆจะเรียกคณะละครสัตว์ก็ได้นะครับผมก็เป็นชุด ตัวตลกนะครับผมก็สรุปคือผมได้ทั้งชุดผู้ชายและชุดผู้หญิงเลยนะครับผมได้ว่าเฮ้ยดวงผมมานะแต่ตอนที่บอกแหละชุดไม่ใส่ <laughs> เพราะว่าผมชุดชอบชุดที่มันออกแนวหล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่นะครับผมเนาะอ่าไปครับ แคปรูปผม ถือว่ายังดวงดีอยู่นะครับผมสำหรับตู้คณะละครสัตว์นะครับผม อ่ามามามาไหน ขออนุญาตทำการแต่งตัวนะครับผมดูดิ มันเป็นยังไง ตุ๊กตาคิริโตะนะครับมา เอาจริงๆจะบอกว่าผมผมเห็นมาสักพักแล้วว่าเฮ้ยทำไมคนนี้มันมีตุ๊กตา คิริโตะอาสึนะอยู่ด้านข้างวะที่แท้อ๋อมันมีไอ้นี่เอามาขาย นะครับผม มาครับดียึดเค เฮ้ยโคตรสวย จริงๆถ้าเกิดมีอาสนะนี่ผมใส่ให้ให้ให้กับโครู้จักนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วแล้วเวลาไป <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรน่ารักอ่ะดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวใส่กับโครู้ด้วยดีกว่าจะได้เป็นฝาแฝดกัน โครู้ก็เดี๋ยวใส่สีอะไรดี สีเอาเอาเอาสีฟ้าไปแล้วกันอ่ะเอาสีสีบอกกับชุดดิ ดีเป็นไง โอ้โห ไหนดิเวลาเวลาวิ่งทั้งกู <laughs> เฮ้ยผมชอบว่ะ เยี่ยน่ารักน่ารักน่ารักดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะโอ้โห อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไอ้ระบบไอ้ไอ้ตุ๊กตาอยู่อยู่ด้านข้างเนี่ยคืออันไหนมาก่อนระหว่างวาเล็บกับ ไอ เอฟ แต่ผมรู้สึกว่า วาเล็บน่าจะมาก่อนวะอ่ะโอเคท่านั้นก็ได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับผมสำหรับในการเปิดตู้ของ ชุดคณะตลกที่มี skin และ ตุ๊กตาด้านข้างนะครับผมเนาะจริงๆผมหวังว่าอนาคตนะ หวังว่าเขาจะเพิ่มเอฟเฟกต์ให้มันดีกว่านี้นะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันมันมาเป็น อาร์ อาร์ สองดาวเนาะไม่ใช่สามดาวคือถ้าเกิดมันมาเป็นสี่ดาวไม่แน่อาจจะมีออร่าหรือไม่ก็เคลื่อนไหวมากกว่านี้ก็ได้ผมผมผมก็หวังภาวนาว่าถ้าเกิดว่าเขาปรับเป็นสี่ดาว ภาวนาว่า อยากให้มีเคลื่อนไหวมากกว่านี้หน่อย ด้วยความที่มันเป็นตุ๊กตาเนาะนะครับผมก็เข้าใจแต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันตุ๊กตามีมีมีมิติมากกว่านี้ผมรู้สึกว่ามันโอเคนะอันนี้ก็คาดหวังละการสับ ไอ เอฟ นะครับเรียกเรียกได้ว่าเกมยังไม่สูญสลายนะฟังก์ชันตุ๊กตาหรือไอเทมแต่งตัวคือเยอะมากนะครับผมเนาะโอเคท่านนั้นก็ ไปละเจ็บคอ <laughs> ไอ้เหี้ยวันเดียวอัดสองคลิปเลยเยี่ยมนั่นก็ไปละ บ๊ายบายครับผม see you ครับผมบายครับ
今って精一杯頑張ったってなかかぬ個性ネット性聞きたくないよ。